นี่ครับมาดูบอนไซเพมหน้าต้นนี้นะครับโอ้โหของ ลุงมอดนะครับ หรืออาจารย์มอดห้วยยางนั่นเองนะครับโอ้โหสวยงามมากนะครับต้นนี้ สร้างนี้หลายสิบปีเลยนะครับ
นะครับ
สวยงามมากนะครับ
วันนี้ชมรมก็มาหลายท่านนะครับมาหลายชมรมที่
สร้างแบบกลืนหินนะครับ ดูครับต้นนี้
มาร่วม
บอนไซเพมหน้านะครับเป็นบอนไซเพมหน้าที่สวยอีกต้นหนึ่งของเมืองไทยเลยก็ว่าได้นะครับ
เพื่อเป็นใจ ชมรม
ของอาจารย์มอดนะครับ นี่ครับใครอยากดูอาจารย์เชนนครปฐมนะครับ สาธิตทำบอนไซอีกนะครับ ก็วันที่สามนี้นะครับสามพฤษภานี้ที่องค์พระปฐมเจดีย์นะครับ หลังจากจบงานเขาแล้งนะครับ จากงานนี้เลยนะครับ งานนี้ก็ถือว่าโอ้โหเป็นที่อัศจรรย์นะครับ <laughs> เปลี่ยนทรงไม้อะไรได้ความรู้เยอะนะครับ คนได้ความรู้เยอะจากตรงนี้นะครับก็ใครสนใจก็ไปดูได้ครับพรุ่งนี้นะครับ มีอาจารย์ก้านด้วยครับ มีพี่แก้ว อ่า สุพรรณด้วยครับอาจารย์ก้านสุพรรณนะครับ ไปดูได้นะครับ องค์พระปฐมเจดีย์ โอ้โหไม้ใครครับเนี่ย สวยงามเหลือเกิน เต็มรถเลยนะครับ อือหือไซส์ใหญ่ๆทั้งนั้นเลย เต็มคันรถนะครับ สวยมาก เป็นสามเต็มหน้า แล้วก็หมากนะครับ สวยงามมากนะครับโอ้โห โคนใหญ่ๆทั้งนั้นเลย โอ้สวยสวยสวยเต็มคันรถนะครับ นี่ครับมาดูบอนไซตะโกลากยงนะครับ สวยงามมากนะครับ ตะโกลากยงต้นนี้ โอ้โห สวยดีเป็นตะโกนานะครับ เป็นตะโกนาแต่มาสร้างเป็นบอนไซ อืมครับมาดูต้นหมากนะครับหมากเล็กหมากน้อยหรือมั่งคั่งเรานั่นเองนะครับ ต้นนี้โอ้โห สวยงามมากนะครับต้นนี้ได้ถ้วยด้วยนะครับ ได้ชนะเลิศด้วยนะครับ สวยงามมากครับ ใหญ่มาก ใหญ่ๆจบๆเลยนะครับต้นนี้ โอ้โห ชื่อเป็นมงคลด้วยนะครับหมากเล็กหมากน้อย มั่งคั่งนะครับ ดูฐานเขาครับโอ้โหโคนเขาแบบ เก่าแก่มากนะครับต้นนี้ ที่งานเขาแล้งราชบุรีครับ นี่ครับมาดูลายมืออาจารย์สมคิดนะครับ วาดได้วิจิตรอลังการมากนะครับต้นนี้ โอ้สวยมากขนาดสองเมตรคูณสองเมตรนะครับ คือ ประเทศไทยผมว่าถ้าวาดบอนไซนี่อาจารย์สมคิดผมยกให้เป็นมือหนึ่งเลยนะครับ สุดยอดนะครับใช้ถ่านวาดนะครับคมมาก ใช้ก้อนถ่านวาดแต่ว่าวาดได้คมนะครับนี่อาจารย์สมคิดกับอาจารย์เบิร์ดผู้จัดงานนะครับ โอ้ทีมงานท่านนายกมานะครับ สวยนะครับสวยสวย นี่ครับมาชมความสวยงามนะครับของบอนไซ งานประกวดบอนไซห้วยยางนะครับนี่ได้รับเกียรติจากท่านสสนะครับ มาเปิดงานนะครับ มาชมความสวยงามของบอนไซนะครับ ก็เป็นที่น่ายินดีอย่างยิ่งนะครับครับ และก็มีต้นสาวิตรีที่สวยนะครับ มาตั้งโชว์ที่หน้างานด้วยนะครับ ดอกสวยทีเดียวนะครับ อันนี้ถ้าออกดอกครบทุกกิ่งนี้น่าจะสวยมากนะครับ สวัสดีครับวันนี้ผมจะเดินทางไปที่จังหวัดนครปฐมนะครับ ที่องค์พระปฐมเจดีย์นะครับ มีการจัดงานบอนไซนะครับ ไปถึงก็เห็นความ วิจิตรอลังการนะครับ ของภาพวาดภาพนี้นะครับ ขนาดสองคูณสองเมตรนะครับ ไม่ใช่ใครที่ไหนนะครับ ที่วาดก็คืออาจารย์สมคิดสุพรรณนะครับ บอนไซวันป่าของเรานั่นเองนะครับ โอ้โหวาดสวยมากนะครับแต่วันนี้ก็เจอคนมากมายนะครับ ผู้คนมากมายมาร่วมงานนะครับ ก็แต่ภาพนี้โคตรโดดเด่นเลยครับ สวยงามมากนะครับ สวยงามจริงๆ อาจารย์ใช้เวลาวาดอยู่วันที่สองนะครับที่ผมไปเรามาดู ว่าประวัติมันเป็นมายังไงนะครับ
หมายก็คือสวรรค์ อันนี้คือต้นปริชาติ แต่ต้นปริชาติปกติเขาจะเขียนสูงขึ้น
ครับ
แต่จริง ๆ แล้วผมผมก็เลยเขียนต้นปริชาติให้โน้มลง
อืม
เออ
หกโมง วันที่
ในโบราณเนี่ยก็จะถือว่าบันไดนาคคือบันไดเชื่อมระหว่างโลกสอนให้ตัวเองไปบรรลุธรรมได้นะแต่นี่ช้างฝึกได้
อืมไม่ได้อะไร กลายเป็นเอง เออ อืม
วัวฝึกได้ม้าฝึกได้ เราก็เลยยกตัวอย่างขึ้นมา
แล้ววันนี้นะครับเป็นวันสุดท้ายนะครับ ก็จะมีการประมูลรูปนี้นะครับ ขนาดสองคูณสองที่วาดโดยอาจารย์สมคิดบอนไซวังป่านี้นะครับ จะประมูลเพื่อหารายได้เข้าชมรมบอนไซนครปฐมนะครับ วันที่เจ็ดมกพฤษภาคมนี้นะครับ จะมีการประมูลนะครับ ก็ใครอยู่ใกล้ก็ ไปร่วมประมูลได้นะครับ สวยงามจริงๆนะครับ ต้นนี้แล้วก็ใหญ่ครับ ติดฝาบ้านรูปเดียวนี้จบเลยนะครับ
ว่าไม้ต้นนี้จะทำยังไงลักษณะไหนให้พี่น้องได้ชมนะครับชุดชมรมแล้วก็น้องๆหนูๆที่ชอบครับที่ได้มาชมอาจารย์เชน สาธิตวันนี้เป็นวิทยาทานแล้วก็แต่ชมรมของเรามากนะครับ
อะไรเนี่ย
สวัสดีครับวันนี้จะพามาชมนะครับ ความเก่าแก่นะครับของบอนไซตะโกนะครับบอนไซตะโกใหญ่นะครับ อยู่ที่เขาแล้งนะครับของป๋าคำตันนะครับ โอ้โหต้องบอกว่าต้นนี้ใหญ่จริงๆนะครับ ใหญ่มากผมไปยืนใต้ร่มนี้ผมตัวเล็กไปเลยนะครับนี่ครับ เหมือนมาจากต่างดาวเลยนะครับ ดูเก่าแก่มากแล้วสวยด้วยนะครับ ต้นนี้ เป็นทรงธรรมชาตินะครับ เป็นทรงธรรมชาติ เป็นไม้หลักแสนนะครับ ก็ของป๋าคำตันนะครับใครสนใจก็ติดต่อป๋าคำตันได้นะครับ เดี๋ยวผมขึ้นเบอร์โทรไว้นะครับ สวยจริงๆต้นนี้ อืมครับมาดูบอนไซอีกชนิดหนึ่งนะครับ ที่ดอกสวยมากนะครับ ดอกสวยจริงๆ ใบเล็กนะครับ มันคือหลินซามนะครับ ก็มีใบจิ๋วใบกลางแล้วก็ใบใหญ่นะครับ ต้นนี้ก็น่าจะเป็นใบจิ๋วนะครับ สวยงามมากนะครับ ถ้าดอกออกนี่คือออกเต็มต้นนะครับ ดอกหอมด้วย นี่ครับ เป็นไม้อีกชนิดหนึ่งนะครับ ที่ ราคาไม่แรง แล้วก็เลี้ยงง่ายนะครับ เหมาะเอามาทำเป็นบอนไซนะครับ หรือมือใหม่ ก็เหมาะสำหรับเอามาฝึกเลี้ยงก็ได้นะครับ ก็กระถางเล็กๆก็หลักร้อยนะครับ กระถางหลักร้อย นี่ครับ สวยงามทีเดียวนะครับ บอนไซหลินซาม นี่ครับ จะพามาทำความรู้จักกับบอนไซตะโกต้นนี้นะครับ ของอาจารย์เชนนครปฐมนะครับ นี่คือคุณตานะครับที่ เป็นคนขุดไม้ยุคแรกๆของเมืองไทยนะครับ นี่ตะโกนี่คือ ก่อนที่จะมาเป็นสวยๆข้างบนนะครับ มีแค่ตอนะครับ นี่ก็เป็นบุคคลสำคัญของวงการบอนไซสมัยก่อนนะครับ รุ่นก่อนๆของเขาแล้งนะครับนี่ต้นนี้ก็สร้าง ยี่สิบ กว่าปีนะครับ ของอาจารย์เชนนครปฐมนะครับ ต้องบอกว่าอลังการมากนะครับ ของสวนฟูจิเมะนะครับโอ้โหสร้าง ยี่สิบ กว่าปีจากตอเพียวๆนะครับ จนสมบูรณ์เป็นบอนไซที่สวยงามนะครับ นี่ครับ สวยงามทีเดียวครับ ต้นนี้อลังการมาก ครับโอ้โหต้นนี้ใหญ่อลังการมาก สาวิตรีนะครับ สาวิตรี ใหญ่อลังการ ต้นใหญ่มาก โอ้โห สาวิตรี นี่ครับ พี่ปามาแล้ว เจ้าของสวนนะครับ พี่ปา โอ้โห ใหญ่มาก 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 นี่ครับ สวยใหญ่ ใหญ่จริงๆต้นนี้